บริจาคโลหิตมีผลต่อกล้ามเนื้อไหมคะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ เป็นคำถามที่ดี เวลาเราบริจาคโลหิตนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือเขาจะเอาโลหิตเราออกไปถูกไหมครับ แล้วสิ่งที่ตามมาคือร่างกายครับจะกระตุ้นครับที่ไขสันหลังเราจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างโลหิตขึ้นมาใหม่เพื่อทดแทนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการดีนะครับ มันเป็นการกระตุ้นร่างกายเนี่ยให้สร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ๆขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่ดีครับ แต่ส่วนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือว่าคนที่อ่า concern เรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่าตรงนั้นนะครับมันใช้พลังงาน ไอกระบวนการสร้างอ่าโลหิตขึ้นมาใหม่ตรงนี้มันใช้พลังงานเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าใคร weight training หนักๆ หรือว่าออกกำลังกายหนักๆ แล้วอยู่ๆไปบริจาคโลหิตเลยเนี่ย อันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วนะครับ ไม่ได้บอกเขาก่อนว่าแบบออกกำลังกายมาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากออกอยากไปบริจาคก็ไปบริจาคเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาคือเราจะโทรมมากขึ้นครับ เพราะร่างกายต้องใช้พลังงานสูงมากในการผลิตโลหิตกลับคืนมานะครับ ซึ่งมันก็จะไม่เหมาะสมกับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราไม่ได้บริจาคกันบ่อยๆ ถูกต้องไหมครับ สักสามเดือนหกเดือนทำทีนึงเนี่ยกำลังดีนะครับ เป็นการกระตุ้นร่างกาย เป็นการกระตุ้นไขสันหลังให้ ทำงานอะทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นการแบบ reboot เลือดใหม่ๆของเราขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะครับ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าใครจะไปทำใครจะไปบริจาคนะ ผมแนะนำว่าให้ควรหยุดออกกำลังกายไปก่อนสัก สองสาม วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็หยุดไปสัก สองสาม วัน เพื่อให้ร่างกาย recovery กลับมา ไม่ให้เราโทรมมากนะครับ เพราะไม่งั้นนะ ตอนที่ผมไปนะ เล่นออกเล่นยิมเสร็จ weight training เสร็จ ไปบริจาคบริจาคเสร็จกลับมาอีกวันหนึ่งโทรมนะครับโทรมเลยนะครับโทรมไป สองสาม วันนะครับ แบบนั้นนะไม่โอเคนะครับ แล้วก็ควรจะพักผ่อนแล้วกินอาหารให้ครบเรียบร้อยด้วยนะครับ ใครจะไปบริจาคนะ ผมก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ในทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วก็ตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับ ใครอยากจะลงคอร์สนะ คลิกลิงก์ที่หน้า bio ได้เลยนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ใครมีปัญหาเรื่อง skinny fat yo-yo effect น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงแล้วนะครับ ในคอร์สนี้สามารถช่วยได้แน่นอนนะครับ เป็นคอร์สเทรน private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่จะได้ในคอร์สเลยคือ หนึ่ง โปรแกรมอาหารส่วนบุคคล ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างถึงจะถึงเป้าหมายนะครับ แก้แก้ skinny fat แก้ yo-yo effect ได้หมดนะครับ ส่วนที่สองนะครับ โปรแกรมออกกำลังกาย ต้องเล่นเล่นท่าไหนบ้างที่ยิมทำยังไงที่บ้านทำยังไง ผมดูแลให้หมดนะครับ ส่วนที่สามนะครับเป็นโปรแกรม cardio ครับว่าต้อง cardio แบบไหนกี่นาทีต่อวันกี่นาทีต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้ผมก็ดูให้หมดเหมือนกันนะครับ สามอย่างเนี้ยคือ สาม อย่างที่จะได้ในคอร์สเลยนะ เป็นคอร์สเทรน private หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ติดตรงไหนไม่เข้าใจปัญหาอะไรยังไงนะครับ สอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับกำลังจะไปถึง สองแสน sub กดติดตามให้หน่อยครับ